ก่อนนะ <laughs> ลืมเปิดไมค์อีกแล้วกลับขออภัยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีแอค รำครับ รายการที่ส่งเสริมการวิจารณ์ศิลปะการแสดงเชิงสร้างสรรค์กับคุณ Krujeep รีแอคนะครับ ใน อี พี นี้ อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ กับค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไลฟ์สดนี้สนับสนุนโดยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นจ้า เอาล่ะสำหรับการ รีแอค ในค่ำคืนนี้จะเป็นผลงานของคุณครู บรมครู ผู้ทรงภูมิ ผู้ทรงคุณวุฒิของวิทยาลัยนาฏศิลป์นคร นครศรีธรรมราช Krujeep พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้วสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชม สวัสดีละอองดาวสุพรรษา สวัสดีสุภสิน สวัสดีหม่อมหลวงลาเต้และอีกหลายๆคนที่เข้ามานะ Krujeep พูดผิดมาจริงๆมันต้องเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีอ่ะนครศรีธรรมราชอ่ะตุละตายละฉันพูดผิดอีกละเดี๋ยวครูเปรี้ยวตีฉันแล้วหนึ่งนะครับเป็นผลงานของคุณครูเปรี้ยวนะครับเฉลิมพลจันทรโชตินะครับผลงานชุดกรีดกรายซึ่งเป็นผลงานที่เป็นไวรัลคลิปนะเห็นรูปเมื่อหลายๆสัปดาห์ก่อนนะครับอยู่ในหน้าเฟซในหน้าโซเชียลมีเดียมากมายเลยนะกับชุด การแสดงที่เป็นเหมือนมีการใส่เล็บยาวๆเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวร่ำเวลาเดี๋ยวเราไปชมการแสดงกันเลยดีกว่าต้องขอขอบคุณช่องเฉลิมพลจันทรโชติช่องของคุณครูเปรี้ยวนั่นเองซึ่งเป็นช่องที่ลงคลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยชุดกรีดกรายจ้าเริ่มเลย ไป ไหนยังไง ทำไมมืด อ๋อมาละ สวัสดีแอดมินดรีมด้วยนะฮะพอดีวันนี้ Krujeep รีบเนาะโอ้ โอ้ อันนี้ยังไม่ใส่เล็บยาวใช่ไหม โอ้เป็น production ถ่ายทำ อืมท่าคมมาก เด็กหน้าศิลป์นครศรีนี่คือแบบ รำนี่คือเป๊ะนะ โอ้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 เป็น wave เป็น wave เออลด สร้าง compose ได้จึ้ง อ้าวตายแล้ว <laughs> อ้ายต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 าย ก่อนอื่นเอาปกลงก่อน <laughs> ตายแล้ว อ่ะเริ่มใหม่เลยมานี่เป็นการทดสอบว่า เอฟ ซี ผู้ติดตามนั้นให้ความสนใจกับคอนเทนต์อยู่หรือเปล่า <laughs> กราบขออภัยกราบขออภัยทุกคนค่ะอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอ้ยวันนี้ฉันสลวนมากขอโทษค่ะขอโทษ มาเริ่มใหม่ อ่าเปิด ภาพมาอุ้ยมีแสงส่องมา lighting ดีนะ <laughs> แหมมันก็มีผิดพลาดกันบ้างเป็น เป็นมุกเป็น มุกตลก เนี่ยเห็นไหมลำคม ลำคมมาก ยายถ้วยไปบูชาราหูอยู่ รำได้คมมาก นี่นี่จะชอบอันนี้มากเลย เป็น wave ครูเปรี้ยวเขาทำโซนทำ pattern ทำ choreograph มีความเป็นแบบ ร่วมสมัย อ่ากระดิกนิ้วเป็นไงเป็นไง โอ้โห strong มากอ่ะ ทีมครูเปรี้ยวนี่คือ strong เวอร์ costume ก็เป็นแบบโอ้ ว้ายฉันชอบท่านี้ มันคม อ่ะต่อตัวแล้วหนึ่ง อืม compose สวย อ๋อโยโยโย ขนลุก ฉันขนลุกฉันมาเลยอ่ะ อุ้ยขนลุกนะเนี่ย ขนลุกจริงทุกคน อุ้ยขนลุกเสียงปี่เสียงกลองมันเร้าอ่ะ โอ้ โหเอ้า ไปใส่สีสัน นีออนมาจากตรงไหน อ๋อใส่ black อ๋อเป็น black light แล้วทำให้สีมันสะท้อนแสงเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันงงเมื่อกี้ยังเป็นแบบ ตัวเปล่าเล่าเปลือยอยู่เลยอ่ะ อ๋อมีตัวแสดงมาเสริมข้างหลัง โอเค เออว้าวอยู่นะหลอกหลอกคนดูได้อยู่นะเนี่ย อ๋อมีตัวแสดงอีกเซตหนึ่งมาอยู่ข้างหลังแล้วหมุน turn มาแล้วสาด black light เข้าไป มันก็สะท้อนแสงจึ้งๆแบบนี้เลย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้เทคนิคดีเทคนิคเก๋ว่ะ โอ้ขนลุกอ่ะ ดนตรีเป็นพื้นเมือง มีใส่เสียงสตริงเสียงซิมโฟนีมาหน่อยๆ สวยควรจะเอาไปเล่นเป็นร้อยคนพิธีเปิดกีฬาเอเชียนเกมอะไรก็ว่าไป งานกลางคืนเหมาะ อุ้ยทาปากอ๋อเมื่อกี้เขาเม้มปากเหรอ แล้วอยู่ๆก็ค่อยปล่อยปากเหรอ มันก็เลยเป็นสีปาก โอ้ยสีมัน โอ้ยเก๋เก๋เก๋ งาน lighting ก็ต้องดีด้วย งาน body paint ก็ต้องดีด้วย เล็บสวยจัง คือนครศรีมีอะไรว้าวมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดอ่ะ โอ้ย โอ้โหเด็กเทคนิคดี skill ดีมากลูก แต่ก็ดีนะที่มันไม่มืดเกินไปยังมี side ยังมีแสงจากด้านข้างมารับตัวนักแสดงให้เห็นร่างกายหน่อยๆแต่ก็มีความโดดเด่นที่ ที่ body paint ที่ paint มา สวยนึกว่าหนังเรื่องอวตาร ฉันตั้งฉายาครูเปรี้ยวกรีดกรายอวตาร นึกว่าอยู่บนดาวแพนดอร่า อืม แต่ฉันเป็นห่วงว่าสายเล็บ มันจะไปฟาดหน้านักแสดงกันเองจังโล คือเคยดูแบบตอนซ้อมนะ ก็ว้าวแล้วนะพอมาดูแบบเต็ม เต็มโชว์แบบนี้ makeup lighting เออยิ่งว้าวเข้าไปใหญ่ โอ้โห ถึงแม้ไฟจะมืดแต่ฉันดูรู้เลยว่าทำ pattern มาดี pattern เยอะไปหมดเลยเนี่ยแปรโซนแปรอะไร แต่ก็เป็นห่วงเรื่องโอ้โหพอสาดสีแดงมาก็ไม่จมเด้อ โอเก๋เก๋เก๋ เออเออได้อยู่ มันยังสะท้อนแสงอยู่ เออ เออได้ได้ นึกว่าเมื่อกี้พอสาดแสง แอล อี ดี มาแล้วจะแบบ ลาย paint จะหายไปก็ยัง ยังเห็นอยู่เนาะ ก็ถือว่าวางแผน lighting มาได้ดีนะ จังหวะ กลองกับ choreograph มันเข้ากันดีเนาะ โอ้ โอ้ ลูกเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เอานะครูเปรี้ยวนะเออ ทำอะไรกัน battle กันเหรอ เออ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  battle กันเหรอ ดูโอกันเหรอ duet กันเหรอ เออ อืม เป็นห่วงนิดเดียวครับเรื่องการ control เล็บมันฟรีอะเนาะ มันแบบบางทีมันจะ control ยากนิดนึงเนาะ เออ เออ อ่าแต่เขาก็พยายามที่จะแบบ control มันให้ได้อะนะ เล็บเป็นเหมือนหนึ่งอวัยวะของร่างกายของนักแสดงไปเลยอะ นิดเดียวติงนิดเดียว เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกตอนจบเดี๋ยวขอดูก่อน อืม อืมอืมมีการเก็บเล็บอะไรเล็บ แต่บางทีมันอาจอยู่อายุอายะหน่อยเนาะการ control มันยากอะเข้าใจอะเนี้ยพอเล็บมันยาวอะ เออเออเหวี่ยงว่ะเออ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 เก๋เก๋เก๋ อ่ะ <laughs> เลิศ เออเล่นตะโพกว่ะ เออ เออเออเออมาแล้ว ท่าแบบท่าขายจุดขายท่าโจ๊กท่าฮาท่าเก๋มาละ เออ เออน่ารักน่ารัก เอาไปเล่นต่อกับชุดสาวปักใต้น่าจะดีนะโชว์นี้นะ เออเออชอบกัน หันแบบ ล็อกจังหวะ อ๋อแต่การเปลี่ยนซีนไฟซีนเมื่อกี้แอบ แอบวูบวาบไปหน่อย อุ้ยชุดเขาสวยนะพอเห็นแสงสว่างอ่ะลายลายที่อยู่ตรงขอบผ้านุ่งลายตรง สนับเพลาสวยเชียว เพิ่งเห็น ดูจะต้องใช้พลังเยอะน่าดูนะชุดนี้นี่ สิบกว่านาทีเลย โอ้ฉันมาเลยอ่ะ ฉันมาเลย ที่จะบอกว่า ติดนิดเดียวก็คือว่า Krujeep รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ กับขออภัยคุณครูนะครับแล้วก็ ทีมผู้สร้างสรรค์เนาะ ถ้าลายเพ้นตรงที่เป็นเหมือนกรองคอ ทำให้คมอีกหน่อยน้องลากคำแพงเราก่อนเนาะ ทำให้มันคมอีกหน่อยคือตอนนี้มันเหมือนมันฟลุ้งอ่ะมันฟุ้งฟุ้งขอบมันฟุ้งฟุ้งมันมีมันมีความเป็น feature อ่ะ ถ้าทำให้ขอบมันคมหรือเส้นมันคมอ่ะ จะดีเลยอ่ะอันนี้มันดูแบบ ฟุ้งๆเลอะๆนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ ถ้า paint ลายให้ตัดขอบให้คมไม่รู้เนาะเหมือน Krujeep เคยดูการ paint ลายของพวก ทางอีสานน่ะของทางอีสานใต้อ่ะ โอ้ยังไม่จบยังไม่จบอีกหน่อยอีกหน่อย โอ้เออเวียงเวียงเวียง เอ้ยเสียวจังเลยเสียวจะฟาดกัน จบยังไง โอ้เลิศจึ้งจึ้งจบจึ้งอยู่ อะยังไม่จบเหรอ ไม่รู้ทุกคนคิดเห็นเหมือน Krujeep เปล่า Krujeep ว่าลายตรงกรองคออ่ะถ้าเพ้นให้มันคมหน่อยจะ โอ้สวยคอมโพสนี้อ๋อ สวยจัง โอเค นิดนึงเท่านั้นเองครับ Krujeep มองว่าในเรื่องของการ paint body paint น่ะถ้าหรือหรือหรือครูหรือครูท่านต้องการให้มีความฟุ้งให้ดูเป็นเหมือนแบบ มีความกระเจิงของแสงเหรอถ้าทำให้มันเป็นคมตัดขอบซะหน่อยอะไรหน่อยก็จะดีเนาะ เออ choreograph ไม่ติด pattern โซนใดๆไม่ติดเพลงไม่ติดก็เพลงพื้นเมืองก็ใส่ความเป็นร่วมสมัยนิดหน่อย อืม เสื้อผ้าสวย น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นนะฮะ ติดนิดเดียวคุณจิ๊บว่าลาย paint ถ้าทำให้คม หรือมันเป็นเพราะแบบพอมันทาไปแล้วเด็กเหงื่อออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็โดยสรุปชอบนะขอบคุณวิทยาลัยศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับที่ผลิตผลงานสร้างสรรค์ดีๆมาทุกปีเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของคุณครูเปี้ยวเฉลิมพลจันทราโชติเนี่ยจึงจึงทุกปีนะสาวปักใต้นู่นนี่นั่น นะมาจนถึงอันนี้กรีดกรายนะครับเอาล่ะวันนี้ขอขอบคุณสำหรับสำหรับทุกๆการติดตามนะครับเดี๋ยว Krujeep มีภาระจะต้องไปทำธุระในช่วง กลางดึกนี้ไม่บอกหรอกว่าไปทำอะไร <laughs> ขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ามาเร็วไปเร็วเค็มเร็วต้องกราบขออภัยด้วยในช่วงต้นคลิปที่ เอาเอาปกมาปิดเนาะพรุ่งนี้จะรีแอคอะไรอุ้ยพรุ่งนี้ต้องดูบุพเพต้องดูพรหมลิขิต ลาไปก่อนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ